สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในงวดวันจันทร์ที่ สิบหก พฤศจิกายนนะครับ ข้างบนก็ เก้าเจ็ดสอง หกหกหนึ่ง ข้างล่างก็ สี่หก นะครับ ก็ ผมต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ เพราะว่ามันไม่เข้านะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ สิ่งที่คาดไว้หวังไว้นะครับ มันไม่มานะครับ มันไม่เข้านะครับ ก็พยายามหาสูตรที่ดีๆ สถิติที่ดีๆ มาคำนวณให้แล้วนะครับ แต่มันก็ไม่เข้านะครับ ผมก็ต้องขอโทษนะครับ ขออภัยเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ใช้สูตรที่มันเดินดีถูกตลอดนะครับ มันก็ พลาดไปหลุดไปนะครับเพื่อนๆนะครับ สำหรับ สูตรที่มันถูกมันก็มีนะครับ ทั้งบนและล่างนะครับ แต่ว่าคลิปนี้นะครับ ผม ก็มาขออภัยเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมา คำนวณ กันต่อในสองตัวล่างนะครับ ในวันอังคารที่หนึ่งธันวานะครับ จะมาคำนวณกันต่อนะครับ ก็จะมาดูความผิดพลาด นะครับ ความผิดพลาดของ การสรุปสองตัวล่างนะครับ เพื่อนๆนะครับสองตัวล่างนะครับ ซึ่งหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมว่าห้ามันจะมานะครับ ปรากฏว่าห้า ห้ากับสามนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งมันจะมา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่มานะครับ เพราะว่า จะให้ดูตรงนี้นะครับ วิ่งล่างตัวเดียวสามสูตรนะครับ มันได้ห้านะครับ แล้วก็วิ่งล่างตัวเดียวสองสูตรมันได้สามนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ห้ากับสามมันน่าจะมานะครับ ห้ากับสามน่าจะมานะครับ แล้วมันไปประกอบกับหลักหน่วยล่างห้ากับหกนะครับ ผมก็เลยคิดว่าห้าน่าจะมานะครับ แล้วก็ ประกอบกับสามตัวมาหนึ่งตัวบนนะครับ สูตรหนึ่ง ห้า หก เจ็ดนะครับ ห้าอีกนะครับ ก็เลยเพิ่มความมั่นใจไปนะครับ ก็เลย ผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดไป นะครับ เพราะว่าสูตร สูตรหวยนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวนะครับสามสูตรได้ห้านะครับ มันไม่เข้านะครับ มันมันไม่เข้านะครับ แล้วก็ผมก็ไปเอาเลขดับล่างทุกหลักมาอีกนะครับ ก็คือหกแต่ปรากฏว่ามันมาเข้าเฉยเลยนะครับ ผมก็เอาไปตัด หน่วยล่าง ครับ เอาไปตัดหน่วยล่างนะครับ มันก็ออกหน่วยล่างเลยหกนะครับ แล้วก็เอาไปตัดสามตัวมาหนึ่งมันก็ออกหกเลยนะครับ ออกสี่หกนะครับ แต่งวดนี้ ผมไม่มีสี่เลยนะครับสำหรับสูตรนะครับ ก็มีแต่หกแต่หกก็ไปตัดออกซะอีก นะครับต่อไปนี้นะครับถ้าผมคำนวณ ได้ตัวเลขแล้วนี่นะครับผมก็จะเอาลงแบบดิบๆเลยนะครับให้เพื่อนๆ ได้เอาไปตัดอะไรเองนะครับ จะไม่ตัดแล้วนะครับเพราะว่าเลขตัดมันสุ่มเสี่ยง นะครับไม่รู้มันจะมาหรือไม่มานะครับ เอาเป็นว่าผมจะลงดิบดิบๆเลยนะครับได้ยังไงก็ลงแบบนั้นนะครับผมจะไม่ตัดแล้วนะครับพอตัดแล้วมันเกิดความผิดพลาดนะครับเพื่อนๆ นะครับตัดออกหมดเลย นะครับมันก็เลยผิดพลาดไปนะครับ อืม ก็บอกตรงๆนะครับว่า ว่าท้อนะครับ แต่ก็จะไม่ถอยนะครับตราบใดที่ยังมีหวยก็ต้องคิดคำนวณกันต่อไปต่อสู้กันต่อไปนะครับ เมื่อสรุปออกมาแล้วนะครับผมก็อยากถูกนะครับ แต่เมื่อเลขมัน เลขมันไม่เข้านะก็ต้องยอมรับว่าสูตรที่นำมาใช้มันมันพลาดมันหลุดไปนะครับถือว่างวดนี้เรา โชคไม่ดีนะครับโชคไม่ดี ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับถ้างวดไหน สูตรมันดีมันเข้าถูกต้องมันก็ถูกก็ถือว่าเราโชคดีนะครับ โอเคครับหวยไม่ได้มีงวดเดียวนะครับก็ยังมีงวดหน้าเสมอ นะครับเราก็ ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ แต่ผมเป็นหวังงวดนี้นะครับสำหรับล่างนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับห้าไม่มานะครับพลาดไปนะครับ ผมก็เลยจะ เอามาให้ดูนะครับสำหรับล่างนะครับสอง สองตัวล่างนะครับ สำหรับสองตัวล่างนะครับสูตรที่มันมันเข้านะครับก็คือสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับให้เพื่อนดูตรงนี้นะครับได้ห้า หก เจ็ดนะครับมันเข้า มันเข้าหกนะครับ แล้วก็หลักหน่วยล่างนะครับ หลักหน่วยล่างมันเข้าหกเหมือนกันนะครับผมจะเอาสองสูตรนี้มาเดินต่อนะครับ ผมจะเอาสองสูตรนี้มาเดินต่อให้เพื่อนได้ ได้เห็นกันนะครับ โอเคนะครับ สองสูตร เอาสองสูตรเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาเดินกันต่อนะครับ จะเอาแค่สองคลิปนะครับอ่าจะเอาแค่สองสูตรนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆได้ดูสำหรับ สูตรก่อนนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัว สามตัวมาหนึ่งตัวล่างนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวล่างนะครับ ครับสามตัวมาหนึ่งตัวล่างซึ่งมันมันถูกต้องนะครับ นะครับมันเป็นสูตรที่ถูกนะครับ ออกสี่หกนะครับออกสี่หกมันก็เข้าหกนะครับ งวดหน้าทำได้หกเจ็ดแปด นะครับงวดหน้าทำได้หกเจ็ดแปดนะครับ ก็ขอให้ สูตรมันเดินดีต่อนะครับสำหรับสูตรสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับได้หกเจ็ดแปด ครับ งวดนี้มันก็เข้าหกนะครับได้ห้าหกเจ็ดเข้าหกนะครับออกสี่หกนะครับ คราวนี้ผมก็จะมาให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับ หน่วยล่างนะครับหน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะครับ หน่วยล่างสูตรที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะไม่อธิบายนะครับความเป็นมาของสูตรนะครับ เอาเป็นว่าผมจะ ให้เห็นผลลัพธ์เลยแล้วกันนะครับ งวดที่ ผ่านไปนะครับออกสี่หกนะครับมันเข้าหกนะครับ เห็นไหมครับทำได้ห้ากับหกนะครับ มันก็มาหลักหน่วยอ่าถูกต้องครับมาหลักหน่วยนะครับ ครับมันเข้าหลักหน่วยก็คือหกนะครับ ก็จะเหลือแค่สองสูตรนี้เท่านั้นนะครับล่างที่มันเข้านะครับ ที่มันเข้านะครับผมก็เลยเอามาทำให้เพื่อนเห็นนะครับ ว่า เลขมันออกยังไงสำหรับสี่หกงวดนี้นะครับ โอเคสำหรับงวดต่อไปนะครับ ทำได้ห้าหกนะครับในวันอังคารที่หนึ่งธันวา นะครับในวันอังคารที่หนึ่งธันวานะครับอันนี้ก็จะเป็น สองตัวล่างนะครับเป็นสองตัวล่างนะครับถ้าผมมี เลขเด็ดๆดีๆเดี๋ยวจะเอามาเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับ สองตัวล่างนะครับผมก็จะแยกย่อยออกมาอีกนะครับให้เพื่อนได้เห็นภาพกันชัดเจนขึ้นนะครับ ครับผมก็จะให้เพื่อนได้เห็นภาพกันเลยนะครับ สำหรับงวด อ่า อันนี้คือ สามตัวมาหนึ่งตัวบนนะครับผมจะลง สถิติไว้ตรงนี้นะครับสามตัวมาหนึ่งตัวบนนะครับ สามตัวบนมาหนึ่งตัวบนนะครับก็จะไล่กันไปนะครับอ่า นี่นะครับสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งอย่างนี้นะครับผมก็จะมาลงตรงนี้นะครับสอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ช่องด้านบนนี้ก็คือ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับ และสำหรับช่องที่สองนะครับ นะครับ บรรทัดถัดลงมานะครับ ก็คือ หลักหน่วยล่างนะครับ ที่มันยังเดินดีแล้วมันเข้านะครับ ที่มันเดินดีแล้วมันยังเข้านะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะครับให้เพื่อนดูนะครับ หนึ่ง สอง เจ็ด แปด เจ็ด แปด นะครับผมจะไล่แบบนี้นะครับ โอเคครับ สำหรับด้านบนนะครับด้านบนสามตัวมาหนึ่งตัวด้านล่างก็เป็นหลักหน่วยนะครับ ผมก็จะจับ ให้เพื่อนได้เห็นกันนะครับว่าไอ้ที่มันออกงวดที่ผ่านมามันมันเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็เอาไป จับ กับเลขที่เพื่อนๆได้ชื่นชอบแล้วกันนะครับ จับตัวเลขที่เพื่อนๆชื่นชอบนะครับในหลักสิบนะครับเพราะอันนี้คลิปนี้รู้สึกว่าสองตัวล่างเราจะมาเน้น ที่ หลักหน่วย นะครับหลักหน่วยนะครับว่าหลักหน่วยมายังไงนะครับแล้วก็หลักสิบมายังไงเดี๋ยวเพื่อนๆก็ คำนวณไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ผมก็ได้จดข้อมูลลงมาทั้งหมดแล้วนะครับ รวมไปถึงงวดปัจจุบันที่จะออกในวันอังคารที่หนึ่งธันวาคมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาไล่ดู จุดแต่ละจุดกันนะครับ ในงวดที่ออก เก้าสิบสองนะครับเริ่มงวดที่ออกเก้าสิบสองนะครับ คือหนึ่งสิงหาคมนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนดูก่อนนะครับ เอาภาพประกอบกันไปด้วยให้เห็นชัดเจนนะครับ นี่นะครับอันนี้คือหน่วยล่างนะครับก็คือได้หนึ่งกับสองนะครับออกเก้าสิบสองนะครับ หนึ่ง สองออกเก้าสิบสองนะครับ โอเคครับ ถ้าเรามาจับคู่กันนะครับสามตัวมาหนึ่งตัว บนเออขออภัยครับสามตัวมาหนึ่งตัวล่างนะครับกับ หลักล่างนะครับหลักหน่วยล่างนะครับเราจะมาจับคู่กันมันก็จะได้ สอง หนึ่งนะครับได้สอง สอง หนึ่งนะครับสอง หนึ่ง สอง สองนะครับ จับลักษณะแบบนี้นะครับจับคู่นะครับแล้วก็มาสาม หนึ่งนะครับสาม สองนะครับสาม หนึ่ง สาม สองแล้วก็สี่ หนึ่งนะครับสี่ หนึ่ง สี่ สองนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ต่อมาก็เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปดอย่างนี้นะครับโอเคครับ ก็ มาดูเลยนะครับก็จับออกมาแล้วสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ หนึ่ง สี่ สองนะครับ งวดนี้ออกเก้าสองนะครับมันมาแค่ตัวเดียวนะครับมันมาแค่ตัวเดียวให้เพื่อนๆสังเกตด้วยนะครับว่าเลขที่มันมาคือ สอง สาม สี่ หนึ่ง สองแล้วสองมันชนกันนะครับสองมันชนกันนะครับมันก็เลยได้สองนะครับลักษณะที่ผมดูนะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้ามันเป็นชนกันเมื่อไหร่มันจะมา มันจะลงมา มันจะเป็นตัวเน้นหลักหน่วยนะครับ แต่ถ้าเวลาเรานำไปใช้นะครับไปซื้อจริงๆนะครับ เราจะต้องเอาหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนะครับ ที่มันถูกต้องและสถิติ เดินดีนะครับเอาไปทั้งสองตัวเลยนะครับทั้งหนึ่งทั้งสองนะครับ เอาไปทั้งสองตัวเลยนะนะครับเวลาซื้อหรือไปใช้จริงๆนะครับเพื่อน ต้องเอาไปทั้งสองตัวทั้งหนึ่งทั้งสองนะครับ ถ้าไปซื้อถ้าถ้าชอบเก้านะครับก็ต้องเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสองลักษณะแบบนี้นะครับอ่าโอเคนะครับแต่เผอิญว่างวดเนี้ย สองสูตรเนี้ย มันได้แค่สอง นะครับหลักหน่วยตัวเดียวนะครับอ้าวต่อไปครับ สามตัวมาหนึ่งตัวนะครับเจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็ หลักหน่วยนะครับสูตรหลักหน่วยได้เจ็ดกับแปด นะครับจับจับคู่ออกมาแล้วก็ได้เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด แปด เจ็ด แปด แปด เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับ เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับ เลขมันจะชนเจ็ด เจ็ดชนกันแปด แปดชนกันนะครับมันออกแปด แปดนะครับ งวดนี้เราจะได้ เลข คู่สองตัวล่างเลยนะครับได้สองตัวเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆต่อไปนี้ผมจะไม่เอาเลข ดับมาตัดนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะตัดก็ตัดกันเองนะครับแต่ผมจะทำเลขดิบๆออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นะครับสำหรับอันนี้แค่สองสูตรนะครับ แค่สองสูตรนะครับ สามตัวมาหนึ่งตัวล่างนะครับกับ หลักหน่วยล่างนะครับเดี๋ยวถ้ามี สูตรดีๆ นะครับของสองตัวล่างก็จะเอามาเพิ่มเติมให้นะครับแต่คิดว่า แค่สองสูตรนี้มันก็น่าจะ อยากจะให้เป็นไปได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะครับ เพราะอันนี้มาทำให้เพื่อนได้ดูเป็นน้ำจิ้มก่อนนะครับ อ่าโอเคครับ มาดูตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับต่อมาเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็เจ็ด แปดนะครับเพื่อนๆสังเกตไหมครับเก้าศูนย์หนึ่ง เจ็ด แปด มันตัวมันไม่ซ้ำกันเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับสำหรับสองสูตรนี้ตัวไม่ซ้ำกันนะครับ มันก็จะได้เก้า เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดครับเลขที่ออกเก้า แปดนะครับ มันจะได้ทั้งสองตัวนะครับงวดไหนที่มันเลขไม่ซ้ำนะครับ เลขไม่ซ้ำกันอ่ะ มันจะดึงมาสองตัวเลย นะครับเห็นไหมครับมันจะดึงมาสองตัวเลยนะครับแต่นี่เป็นบางกรณีนะครับเห็นไหมครับมันเป็นบางกรณีนะครับ แต่สรุปแล้วถ้านำไปซื้อจริงๆก็เอาไปทั้งหกตัวนี่แหละครับ เอาไปทั้งหกตัวเลยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะมีเลขในดวงใจอีกก็ เอาหลัก หลักหน่วยเจ็ด แปดไปทั้งคู่เลยนะครับ ก็อย่างว่านะก็ต้องลาซื้อจริงๆก็ต้องเป็นเก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับห้ามพลาดนะครับเอาไปสองตัวเลยนะครับจะไม่มีการเอาไปตัวใดตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนมาดูกันต่อนะครับ หก เจ็ด แปด นะครับแล้วก็เจ็ด แปดนะครับได้หก เจ็ด หก แปด เจ็ด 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 แปด แล้วก็แปด เจ็ด แปด แปดนะครับได้หกตัวนะครับเลขที่ออกห้า เจ็ด นะครับ เพราะเลขมันซ้ำกันนะครับเจ็ด เจ็ด แปด แปดมันก็เอาตัวใดตัวหนึ่งมานะครับเห็นไหมครับข้างล่างหลักหน่วยนะครับ ก็คือเจ็ด นะครับ ปรากฏออกห้า เจ็ดเนี่ยในกรณีอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องไปหาเลขในดวงใจของตัวเองมานะครับเพราะมันงวดนี้มันไม่ได้ออกมาทั้งสองตัวนะครับเพราะว่าเลขมันชนกันนะครับเลขมันชนกันมันไม่ได้ออกมาทั้งสองตัวแต่ถ้ากรณีเบิ้ลอย่างเงี้ยมันก็อาจจะออกออกได้นะครับในกรณีเบิ้ลนะครับแต่ถ้าไม่ไม่ใช่กรณีแบบ เอ่อ เลขเบิ้ล นะครับไม่ใช่กรณีเลขเบิ้ลนะครับมันก็จะมา ให้เรา สองตัวเลยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนมันจะมาสองตัวนะครับ แต่ ก็เน้นย้ำเหมือนเดิมนะครับหลักหน่วยทิ้งไม่ได้เจ็ดกับแปดนะครับ ออกห้า เจ็ดนะครับงวดนี้มันมาตัวเดียวนะครับ อ่าต่อไปครับ เจ็ด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ครับเลขที่มันเหมือนกันนะครับมันตรงกันนะมันก็ได้เก้านะครับได้เก้า ออกห้า เก้านะครับงวดนี้มาตัวเดียวนะครับงวดนี้มาตัวเดียวนะครับ ก็ให้เพื่อนสังเกตนะครับว่า งวดไหนที่มัน มันตรงกันนะครับมันก็คือย้ำเลขว่า เป็นหลักหน่วยมากขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วซื้อก็ต้องเอามาทั้งเก้าทั้งศูนย์นะครับหลักหน่วยนะครับแต่นี่มันคือเน้นนะครับเห็นไหมครับมันเน้น ว่ามันมาเก้า ลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคครับ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เลขไม่ซ้ำกันนะครับได้หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ด สาม แปดนะครับมันออกสาม แปดนะครับงวดนี้เราได้สองตัวเลยนะครับ นะครับอันนี้ได้สองตัวเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่งเลขไม่ซ้ำกันนะครับ ก็ทำได้สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่งนะครับ เลขที่ออกสี่ศูนย์นะครับในงวด ที่ผ่านไปที่แล้วนะครับ เห็นไหมครับได้สี่ศูนย์ นะครับเพื่อนได้สี่ศูนย์นะครับ ก็มาต่อกันนะครับในงวดนี้นะครับในในงวดเพิ่งผ่านไปนะครับวันจันทร์ที่สิบหก พฤศจิกายนนะครับห้า หก เจ็ด ห้า หก ห้าซ้ำนะครับหกซ้ำนะครับ มันเอาหกมานะครับมันเอาหกมานะครับเอาหกมา เพราะว่า มันจะมาแค่ตัวเดียวนะครับกรณีที่เลขซ้ำเห็นไหมครับ ถ้าวันไหนเลขไม่ซ้ำกันอย่างนี้นะครับเห็นไหมมันเอามาสองตัว ครับเลขไม่ซ้ำมันเอามาสองตัวเลยปรากฏว่างวดนี้เลขซ้ำ มันก็เลยเอามาแค่ตัวเดียวที่เหลือเพื่อนๆก็ต้องไปหากันเองนะครับถ้าเลขมันลงลักษณะแบบนี้อย่างงวดต่อไปนะครับก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับเลขมันมามันมาซ้ำกันเนี่ยครับ นะครับหกเจ็ดแปด ห้าหก นะครับ เห็นไหมครับมันมาชนกันนะครับ แหม ถ้าเป็นไปได้ไม่อยากให้มันมาชนกันนะครับเราก็จะได้เลข ถึงสองตัว สองตัวล่างเลยนะครับ นะครับถึงสองตัวล่างเลยนะครับ ถ้าสูตรมันเข้าตามนี้เราก็ถือว่าโชคดี นะครับขอให้สูตรมันเข้านะครับ ก็ สรุปแล้วนะครับหก เวลาซื้อจริงๆ สองตัวล่างนะครับหลักหน่วยเพื่อนก็ต้อง จะต้องซื้อมาก็จะต้องเอา ทั้งห้าและหกมานะครับ ต้องเอาทั้งห้าและหกมานะครับ แต่ว่า เน้นย้ำไปตรงหลักหกนะครับ เน้นย้ำไปตรงหลักหก นะครับตรงหลักหกเลย นะครับตรงเลขหกนะครับตรงเลขหกหลักหน่วยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันจะมาไหมนะครับเนี่ย หกตัวเนี้ย แต่ตามสถิติที่ทำมาน่ะ เลขที่ชนกันมันจะมาแค่ตัวเดียว นะครับเพื่อนๆถ้ามีเลขในดวงใจก็จับมาใส่ตรงตรงนี้เลยนะครับ จะมาใส่ข้างหน้าห้ากับหกเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นน้ำจิ้มนะครับ สำหรับ เลขที่ออกเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะครับ อ่าอันนี้ ทำได้สี่ศูนย์ออกสี่ศูนย์ทำได้สามแปดออกสามแปดนะครับ ทำได้ เก้าแปดออกเก้าแปดนะทำได้แปดแปดออกแปดแปดโอ้อันนี้ก็แหม อันนี้น่าสนใจมากเลยครับสำหรับสูตรสามตัวมาหนึ่งตัวนะครับกับหาหลักหน่วยนะครับพอเอามาจับคู่กันแบบนี้ปั๊บมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพื่อนๆอืมปรากฏว่าไม่ต้องกลับด้วยนะครับเลขนะครับไม่ต้องกลับเลยนะครับเห็นไหมครับสี่ศูนย์สามแปด นะครับเก้าแปดแปดแปดนะครับ น่าสนใจมากนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงถ้ามีสูตรดีๆอะไรก็สำหรับสองตัวล่างครับผมจะเอามาเพิ่มเติมนะครับ มาเพิ่มเติมให้นะครับแต่ตามที่ผมบอกผมจะไม่เอามาตัดนะครับเลขดับ จะให้ดีขนาดไหนผมจะไม่ตัดแล้วนะครับผมจะเอาทำเลขแบบดิบๆเลยนะครับให้เพื่อนๆ เอาไปซื้อกันเองเอาไปตัดเกณฑ์กันเองนะครับเอาไปใช้นะครับ นะครับเพื่อนๆก็ พิจารณากันเอาเองนะครับผมก็คำนวณ หาตัวเลขเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับแต่ผมคิดว่า สูตรเนี้ยน่าสนใจมากเลย นะครับโอเคครับ ก็ต้องขออภัยอีกครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับเมื่องวดที่แล้วมันเกิด จากความผิดพลาดของผมด้วยนะครับผมไปเอาเลข ดับไปตัดนะครับมันก็เลยพลาดไปด้วยนะครับแต่อย่างว่าสูตรมันก็ไม่เข้าด้วยนะครับผมไม่มีสี่เลยนะครับสำหรับสองตัวล่างนะครับมันไม่เข้านะครับไปเน้นตรงห้านะครับไม่เป็นไรครับเราก็มาเริ่มกันใหม่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เอาไว้เจอในกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ